สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันทุกคนเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะก็แล้วกันแล้วติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำทีมงานง่ายๆนี่ให้รอทุกคนนะจ๊ะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวอ้าวไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก็พเดียงแข่งกันจบเรียบร้อยนะจ๊ะที่เมืองมิวนิกนั่นเองนะแล้วก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากลีกชาวนาที่เขาแซวเขาอำกันเนี่ยนะก็ถล่มเอาชนะทีมแห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานไปยับเยิน ห้า ประตูต่อศูนย์โดยรูปเกมเนี่ยจะนำบอกเลยดูอยู่ขนาดฉันเชียร์อินเตอร์นะยังยอมรับเลยว่าสู้เปแอสเชไม่ได้ด้วยประการละทละปวงนะจ๊ะสกอร์ที่ขาด ห้าศูนย์ เนี่ยนะถ้าใครดูเกมอยู่อาจจะรู้สึกว่า ห้าศูนย์ ยังน้อยไป เจ็ด ลูก แปด ลูกนี่ไปถึงได้นะถ้าบรัดดี้บาโกล่าเนี่ยมันคมๆกว่านั้นเนี่ยนะโดยประตูแรกเนี่ยอาชาร์ฟาคิมี่ tap in ง่ายๆนาที สิบสอง นะจ๊ะและ สอง ลูกมาจากโอ้โหดาวรุ่งวัยแค่ สิบเก้า ปีซึ่งแอสซิสต์ลูกแรกให้ฮาคิมี่ด้วยนะก่อนจะเบิ้ลคนเดียวสองประตูนาที ยี่สิบ แล้วก็นาที หกสิบสาม สำหรับเดซิเร่ดูเอนะจ๊ะแล้วก็เป็นควิชาควารัสเคเลียปีกทีมชาติที่หนวกหูอย่างจอแจเฮ้จอเจียนะจ๊ะบวกลูกที่สี่นาที เจ็ดสิบสาม และเป็นตัวสำรองดาวรุ่งอีกหนึ่งคนอย่างเซนี่มายูลูนะจ๊ะที่ลงมายิงแบบสุดสวยก็ปิดกล่องให้เปแอสเชถล่มอินเตอร์ไป ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยส่วนอินเตอร์อกหักซ้ำบ่อยๆนะจ๊ะในรอบ สาม ปีเนี่ยเข้าชิง สอง ครั้งครั้งก่อนนี่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์หนึ่ง ครั้งนี้แพ้แซงต์แชร์แมงอีกก็ถือว่าอกหักซ้ำบ่อยๆสำหรับลูกทีมของซิโมเน่อินซากี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวและนี่ก็คือผลการแข่งขันของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้นั่นเองยินดีด้วยนะกับบรรดาแฟนๆของปารีสแซงต์แชร์กแมงจ้า อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ต่อที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปที่ควันหลงของเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศกันแล้วกันนะจ๊ะเรื่องบทสัมภาษณ์นี้ไม่ทันจริงๆเพราะจะดำอัดคลิปนี้ตอนตีสี่หลังบอลจบเปี้ยเลยนะจ๊ะแต่มันมีเรื่องราวของมาโก้ฟานบาสเทนนะจ๊ะตำนานดาวยิงเพชรฆาตพรายกระซิบของทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็อดีตตำนานของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรวมไปถึงเอซีมิลานเนี่ยนะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โชว์ก่อนนัดชิงเว้ยซึ่งเป็นโชว์จากวงร็อกนะที่ชื่อดังเลยโอ้โหหลายคนชื่นชอบมากนั่นคือ Linkin Park เฮ้ Linkin Park นั่นเองนะจ๊ะโดยฟานบาสเทนบอกว่าโชว์ครั้งนี้ไร้ค่าไร้รสนิยมเหมือนขยะก็ไม่มีผิดยูฟ่าเลยนะสมควรจะต้องอับอายที่ปล่อยให้เกิดโชว์นี้ขึ้นกว่า สิบ นาทีก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงที่เปแอสเชถล่มอินเตอร์ไป ห้าศูนย์ นะจ๊ะโดยฟานบาสเทนเนี่ยเป็นกูรูอยู่ที่ซิโก้สปอร์ตนะในฮอลแลนด์เนี่ยเขาบอกแบบนี้บอกว่าเออ เท่นว่าการแสดงของไอ้วง Linkin Park อะไรเนี่ยมันเหมือนโชว์ขยะอย่างแท้จริงเลยนะไม่มีค่าเลยโชว์ได้ไร้ค่ามากๆไร้สาระเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้ายูฟ่าปล่อยให้เกิดขึ้นได้ยังไงผู้เล่นเนี่ยนะเขากำลังเตรียมตัวสำหรับเกมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้เล่นแต่ละคนเลยก็ว่าได้แต่ยูฟ่าแม่งปล่อยให้โชว์ไร้สาระแบบเนี้ยออกมาก่อนเกมได้ยังไงไปเลียนแบบฟีฟ่าทำไมอู้ใช้ไม่ได้โอ้โหก็ถือว่าอาจจะเป็นวัยทองนะของมาโก้ฟาร์มบาสเซนซึ่งออกมาพูดถึงโชว์ของ Linkin Park แบบนี้เนี่ยนะจ๊ะส่วนตัวจะดำมองว่าก็มันก็เป็นยุคเป็นสมัยนะจะเป็นโชว์จะเป็นวงดนตรีศิลปินเดี่ยวอะไรเงี้ยเขาก็อยากพยายามไปทำให้เหมือน Super Bowl halftime show อะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ว่าไปแล้วแต่นานาจิตตังแต่ว่าน้าแวนเขาไม่โอเคด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปที่เราของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะโอ้โหวุ่นวายขายปลาช่อนมากหลังจากมาทัวร์เอเชียสองเกมแพ้อาเซียนออลสตาร์ไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เอาชนะทีมชาติฮ่องกงไป สามหนึ่ง เนี่ยนะบินกลับอังกฤษไปแยกย้ายสลายโตไปพักผ่อนกันเรียบร้อยเนี่ยแต่หนึ่งคนที่ยังต้องตัดสินอนาคตภายในสัปดาห์ที่เราจะมาถึงนั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงนะจ๊ะกับทีมจอมดีเดือดของแมนยูไนเต็ดนะซึ่งล่าสุดอัลฮิลาลทีมดังจากซาอุดิโปรลีกเนี่ยนะยืดเวลาให้เว้ยก่อนในนี้ถ้าจำมันได้จะนำเซาซีฟังคือให้เวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี่เลยแหละเอางี้ถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้ยืดให้อีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเลยเพื่อตัดสินใจว่าจะเอาไงจะอยู่กับยูไนเต็ดต่อหรือจะย้ายมาเล่นด้วยกันที่ซาอุดิโปรลีกกับอัลฮิลาลก็ว่าไปนะจ๊ะซึ่งตอนนี้สื่อทุกสื่อในอังกฤษเนี่ยนะเล่นข่าวตรงกันแล้วโดยเฉพาะ Sky Sport ก็บอกว่าอัลฮิลาลพร้อมจ่ายค่าตัวบรูโน่อยู่ที่แปดสิบล้านปอนด์และ add-on รวมไปถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ให้ได้ส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยนะปัจจุบันบรูโน่รับกับยูไนเต็ดประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ก็จะ up เพิ่มให้สามเท่าตัวไปแตะหลัก เจ็ดแสน ปอนด์แบบไม่หักภาษีนะพวกแกนะโดยสัญญาจะเซ็นยาวสามปีนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูเพราะล่าสุดมิเกลปินโยเนี่ยนะเอเย่นของบรูโน่เนี่ยก็เดินทางไปที่ซาอุนะแล้วก็ไปพูดคุยกับประธานสโมสรบอร์ดบริหารของอัลฮิลาลเรียบร้อยรวมไปถึงเตรียมที่จะกลับมาเจรจากับบรูโน่แบบหน้าต่อหน้าแบบนี้แล้วก็เจรจากับบอร์ดบริหารยูไนเต็ดด้วยว่าจะเอาไงกับอนาคตของ playmaker รายนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยในวัยสามสิบปีจะดำมองว่าบรูโน่ตอนนี้ก็จะต้องมองถึงอนาคตตัวเองมากกว่าอนาคตของยูไนเต็ดแล้วเพราะว่าอะไรไปเล่นในซาอุสามปีพวกแกคิดดูนะจะได้ค่าเหนื่อยมูลค่ากว่าสองร้อยล้านปอนด์น่ะโคตรเยอะเลยนะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วอัลฮิลาลยืดเวลาให้หนึ่งสัปดาห์ยูไนเต็ดกับบรูโน่จะหาทางออกร่วมกันได้ไหมกับการย้ายทีมครั้งนี้จะอยู่หรือจะไปตอนนี้อยู่ที่ยูไนเต็ดและว่าจะปล่อยหรือเปล่าและบรูโน่จะเลือกอยู่หรือเลือกไปนั่นเองจ้าเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปสัปดาห์หน้าจะนำมาเซาซีฟังกันแล้วกันว่ามีคืบหน้าอะไรยังไงหรือเปล่านะจ๊ะพวกแกคอมเมนต์มาเด็กผีอยากให้อยู่เพราะอะไรอยากให้ไปเพราะอะไรลองบอกกันหน่อยสิคนที่อยากให้อยู่อยากให้ไปว่ากันไปคอมเมนต์มานะแต่หนึ่งคนที่แนะนำแมนยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเลยว่าปล่อยตัวบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันออกจากทีมไปซะเพราะว่าข้อเสนอหลักร้อยล้านปอนด์เนี่ยมันยากที่จะปฏิเสธเลยนั่นคือไอ้มัจจุราชหัวแดงเพลิงอย่างพอลสโคตำนานกองกลางทีมชาติของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะโดยสโคได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ The Overlap Fan Debate ในช่อง Sky Sport ไว้แบบนี้นะเออเพราะว่าถ้ามีคนพูดถึงเงินร้อยล้านปอนด์เนี่ยกับการคว้าตัวบรูโน่เนี่ยโอแมนยูไนเต็ดอย่าปฏิเสธข้อเสนอนี้เด็ดขาดเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าพูดถึงระบบการเล่นของรูเบนอโมริมเนี่ยนะเราก็ต้องแจกแจงลงไปแต่บรูโน่เนี่ยเก่งแล้วก็แบกทีมมาตลอดแต่ถามตรงๆใจเขาเล่นตรงไหน double ten ไหมหรือจะเป็นกลางรับเบอร์แปดหรือเบอร์หกหรือหน้าต่ำมันสับสนโอลหม่านไปหมดอะตำแหน่งมันไม่ลงตัว คือเอางี้นะ พอบอกตรงว่าน้องโน่เนี่ยเก่งจริงๆ อย่าเข้าใจพอผิดนะ แต่ร้อยล้านปอนด์สำหรับนักเตะอย่างบรูโน่เนี่ยนะ รับข้อเสนอนี้ซะ อย่าไปปฏิเสธ เชื่อพอลอ่าเดี๋ยวรอดูว่าพอลสโคแนะนำยูไนเต็ดแบบนี้ยูไนเต็ดจะว่ายังไงนะจ๊ะซึ่งจะมองว่าโอเคละในระบบของอโมริมเนี่ยสาม สี่ สอง หนึ่งถ้าบรูโน่มาเล่นตัว สี่ คือเป็น สองกองกลางเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะชิงยูโรปาลีกก็ไม่ work ถูกไหมไปเล่น double ten บางเกมก็ไม่ได้บอลเพราะบอลไม่ถึงก็ต้องลงมาล้วงลงมาล้วงก็มาทับตำแหน่งกับชาวบ้านเขาก็อาจจะเป็นตามที่พอลสโคบอกเรื่องของระบบการเล่นของอโมริมก็เป็นได้แต่เชื่อว่าผู้เล่นอย่างบรูโน่เนี่ยมันปรับตัวได้กับทุกแบบสถานการณ์อยู่แล้วนะก็อยู่ที่สโมสรแล้วว่าจะขายหรือจะยื้อบรูโน่อยู่กับทีมต่อนะจ๊ะก่อนจะไปดูข่าวต่อไปเนี่ยนะอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะพวกแกนะจบกันไปเรียบร้อยนะจ๊ะกับ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ นะที่น้องๆคนไทยของเราเนี่ยนะไปฟาดแข่งกันที่เมืองมิวนิกถ้าใครได้ดูไลฟ์สดเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วนะว่าน้องๆทีมไทยของเราเนี่ยเต็มที่กันมากๆเลยพวกแกนะคนดูเนี่ยก็ลุ้นกันเต็มเหนียวตัวโก่งไปด้วยเลยเนี่ยนะซึ่งแม้รอบนี้นะจ๊ะน้องๆทีม Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ เราจะไม่ได้แชมป์แต่น้องๆทีมไทยก็ได้ใจแฟนบอลชาวไทยพวกเราทุกคนไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะคือเราเสมอนัดแรกกับบราซิลเนี่ย สองสอง นะพวกแกนะตามด้วยชนะเม็กซิโก ห้าศูนย์ นี่สวยงามมากนะแต่สุดท้ายเราไปพลาดท่าแพ้กับแคนาดาไป ศูนย์สอง ทำให้เราเนี่ยอดเข้าสู่รอบต่อไปนะจ๊ะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าใครได้ดูไลฟ์สดเนี่ยนะก็จะได้เห็นแล้วว่าทีมไทยเราเนี่ยไม่ใช่เล่นนะพวกแกนะทุกคนเต็มที่ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกันสุดๆเลยแม้ผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่ได้จบด้วยการชูถ้วยนะจ๊ะแต่บอกเลยว่าความภูมิใจแรงบันดาลใจประสบการณ์เต็มกระเป๋าแน่นอนนะพวกแกนะและไม่ใช่แค่น้องๆที่ได้ไปมิวนิกนะจ๊ะ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ นั้นได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทางบ้านแล้วเรียบร้อยด้วยนะจากสนามเล็กๆโกลูหนูที่โรงเรียนเนี่ยนะสู่สนามจริงระดับโลกนะพวกแกนะมันยิ่งกว่าฝันเลยแหละเจ๊บอกน้องๆที่ดูอยู่ทุกคนตอนนี้นะจ๊ะว่าสนามที่ได้ดูในวันนี้ในจอเนี่ยนะวันต่อไปอาจจะเป็นตัวพวกแกก็ได้นะที่ไปอยู่ในจอไปอยู่ในสนามระดับโลกแบบนี้เนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยนะอย่าทิ้งความฝันด้วยเด็ดขาดนะจ๊ะเดินตามวิ่งตามความฝันให้เต็มที่นะจ๊ะเจ๊ดำและทีมงานของ Gatorade จะเป็นกำลังใจให้ใครรออยู่นะปีหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะกับ Gatorade ไฟว์ วี ไฟว์ อ้าวผ่านไปเรื่องราวดีๆนะจ๊ะทีนี้มาดูเรื่องราวของเมสันเดอะล่องหนเมาส์กองกลางทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดออกมาชมนะชิโดโอบีมาตินกองหน้าดาวรุ่งเลยนะจ๊ะว่าเฮ้ยใช้ได้เว้ยเหมาสองประตูในเกมที่ยูไนเต็ดเอาชนะทีมชาติห้องแถวเฮ้ฮ่องกงได้สามต่อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละน่าสนใจมากและสำคัญสุดๆเลยกับนักเตะดาวรุ่งรายนี้นะโดยเมาส์เนี่ยนะบอกว่าเออน้องโดเนี่ยนะเป็นนักเตะที่ดีมากเลยอ่ะแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เล่นกับน้องมันก็ตามอ่ะแต่เราก็ซ้อมแล้วก็เห็นชัดเลยนะว่าน้องมันหาพื้นที่ได้เก่งจริงๆนะในฐานะ playmaker อย่างเมย์เนี่ยนะการเล่นเบอร์สิบเนี่ยเราก็อยากจ่ายบอลไปก็ได้ลุ้นจบจบสกอร์นั่นแหละอันตรายเวลาหมอนี่เล่นลูกกลางอากาศเลยแล้วแต่นะเป้าหมายของเมย์และเด็กทุกคนก็คืออยากทำให้ดีที่สุดในเวลาที่มันกดดันเพราะนั้นเมย์ดีใจมากๆเลยนะกับน้องโดเนี่ยนะที่มันทำได้ดีมากๆนะแต่ว่าเมย์ขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่มาหนุนหลังมาให้กำลังใจพวกเราทั้งหมดนะก็อยากจะแก้ตัวด้วยฟอร์มที่ดีแล้วก็จะทำได้สำเร็จด้วยในซีซั่นต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ขอบคุณทุกคนที่ยอดเยี่ยมกับเรามากๆเลย อ่ะนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของเดอะล่องหนเมสันเมาท์ที่พูดถึงชิโดโอบีแล้วก็แฟนบอลยูไนเต็ดที่เอเชียนะจ๊ะ ไปต่อกันที่ไอ้หมุนอันโตนี่ลูกรักของเจนะหมดสัญญายืมตัวกับเรอัลเบติสเรียบร้อยนะจ๊ะเตรียมจะกลับมาชดใช้กรรมที่แมนยูไนเต็ดต่อไปที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะ เจ้าตัวออกไปอยู่เบติสเล่นดีชิบเป๋งเลยให้สัมภาษณ์ทุกครั้งนี่ก็บอกว่าโอ้เหมือนหลุดจากขุมนรกชีวิตเปลี่ยนเลยได้มาอยู่เบตงเบติสมีความสุขเป็นตัวของตัวเองอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะโดยอันโตนี่เนี่ยนะในวัยอวัยวะเพศเฮ้เบญจเพสยี่สิบห้าขวบเนี่ยเล่นให้เบติสไป ยี่สิบหก เกม ยิงไป เก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์นั่นเองนะจ๊ะ เจ้าตัวโพสต์ผ่าน ไอ จี ของตัวเองแบบนี้บอกว่าเออถึงเวลาที่หมุนต้องขอบคุณหนึ่งในช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในอาชีพค้าแข้งของหมุนแล้วนะตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่หมุนก้าวมาสู่เบติสเนี่ยหมุนรู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างมันเหมือนการได้กลับมาอยู่ที่บ้านอีกครั้งนี่คือส่วนหนึ่งในชีวิตที่มันหายไปนะเมื่อหมุนอยู่กับพวกคุณที่เบติสเนี่ยหมุนยิ้มแย้มแจ่มใสได้อีกครั้งพวกคุณเนี่ยนะทำให้หมุนเล่นฟุตบอลแบบมีความสุขได้อีกแล้วก็ขอบคุณด้วยนะที่ทำให้หมุนรู้สึกตกหลุมรักกีฬาฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งเบติสคือบ้านและทุกคนที่นี่ก็เป็นผู้คนของหมุนอยู่เสมอขอบคุณทุกคนที่เรอัลเบติสโอ้โหหวานเจี๊ยบขนาดนี้เบติสเก็บเงินหน่อยแล้วมาซื้อมันไปอยู่ด้วยเพราะว่าจริงๆยูไนเต็ดก็อยากจะปล่อยแหละแต่เบติสไม่มีเงินเนี่ยสี่สิบล้านปอนด์เนี่ยเบติสบอกไม่ไหวแล้วก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วไอ้หมุนจะได้ย้ายทีมหรือเปล่ายูไนเต็ดจะลดค่าตัวหรือเปล่าแต่ตอนนี้ต้องกลับสู่ต้นสังกัดเดิมตามสัญญาก่อนนะจ้าหมุนจ๋าอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของรายานแชกี้กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด นะของโอลิมปิกลียงลงเป็นยิงเนี่ยที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เตรียมอำลาลียงเพราะประกาศเรียบร้อยแล้วและหนึ่งทีมที่เป็นเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งมาอีกแล้วบ้าชิบเป่งแล้วนี่คือเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะพวกแกนะฟาบริซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังก็รายงานว่าซิตี้ตอนนี้ยื่นข้อเสนอดึงตัวรายานแชกี้มาเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมเรียบร้อยนะจ๊ะดีลแรก ยี่สิบ ล้านปอนด์ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะลียงจะปล่อยหรือเปล่าที่ค่าตัวนี้แต่ดูเหมือนว่าแชกี้เนี่ยจะออกจากลียงค่อนข้างแน่อยู่ที่ว่าลียงจะขายให้กับทีมไหนนะตอนนี้ซิตี้มาเป็นเต็งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้มีข่าวยูไนเต็ดแวบๆแล้วหายไปแล้ว น่าเสียดายตัวนี้นี่ของดีนะก็ต้องรอดูว่าซิตี้จะปิด job ปิดดีลของรายานแชกี้ได้จากลียงหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะไปดูที่เดลี่เมลสื่ออังกฤษเขารายงานอันนี้ก็ฟังหูไว้สองหูนะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะจ๊ะกองหน้าดาวรุ่งวัยยี่สิบสองปีของอิปสวิชทาวน์อย่างเรียมเลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมดีแลบนะจ๊ะเตรียมจะย้ายสู่ฐานอากาศคารักเชลซีนะโดยวันพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ยนะจะนัดตรวจร่างกายกันที่ลอนดอนนะจ๊ะแล้วก็เตรียมเปิดตัวกับเชลซีนะหลังจาก สามสิบเจ็ด นัดที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่จบไปเนี่ยนะยิงไป สิบสอง ประตูและค่าเสียสัญญาอยู่แค่ สามสิบ ล้านปอนด์ก็เลยถูกอกถูกใจเอนโซมาเรสกาเอ็นใหญ่กุนซือหัวใสของเชลซีเตรียมจะดึงไปอยู่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ปฏิเสธแมนยูไนเต็ดปฏิเสธแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมจะเซ็นสัญญากับเชลซีที่เดียวเท่านั้นเองนะต้องรอดูว่าการตรวจร่างกายจะมีปัญหาหรือเปล่าซึ่งดำดูแล้วไม่น่าพลาดนะก็น่าจะเรียบร้อยโรงเรียนสแตมฟอร์ดบริดจ์เฮ้ทูปเตมีบิดเฮ้ถูกแล้วสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นแหละอ้าวมีคนเข้ามันก็มีคนออกนะจ๊ะนั่นก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นพันโลงเฮ้เอ็นผอเฮ้ เอ็นคุนครูเออถูกแล้วตัวรุกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทีมชาติฝรั่งเศสนะซึ่งมาอยู่กับเชลซีตอนนั้นเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เจ็บมั่วหมดเลยสะโพกน่องนะกล้ามเนื้อเบคอนลูกทุ่งเฮ้ hamstring หรือที่หนักสุดคือผ่าตัดหัวเข่าไปแล้วเนี่ยนะพอฟิตกลับมาก็เหมือนจะไม่เหมือนเดิมเอนโซ มาเรสกาก็เลยไม่ค่อยเลือกใช้นะจ๊ะได้เล่นไป เก้า นัดเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเท่านั้นเองทำให้ตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคพลังประชาไก่เนี่ยนะแชมป์ยูโรปาลีกทีมล่าสุดเตรียมจะดึงเอ็นคุนคูไปล่าตะข่ายที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเนี่ยนะก็ต้องรอดูว่าอ่าเชลซีจะเรียกค่าตัวของเอ็นคุนคูเท่าไหร่โดยเขาตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์นั่นเองโอ้โหซึ่งดูแล้วเยอะมากนะซื้อมาตอนนั้นให้สองล้านปอนด์แล้วใช้ก็ไม่ค่อยได้ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเจ็บหนักจะมาขายห้าสิบล้านสเปอร์บอกว่าสนใจนะแต่ขอเจรจาลดลงมาสักหน่อยสักสามสิบห้าล้านไหวหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูซึ่งตอนนี้นอกจากสเปอร์แล้วมีไบเยิร์นมิวนิกอีกทีมหนึ่งให้ความสนใจในตัวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่ผู้ช่วยของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะเทรนเนอร์คนเก่งของผู้พิพรีลิเวอร์พูลอย่างจอห์นนี่ไฮติงขี้ขลาดเฮ้จอห์นนี่ไฮติงก้านะจ๊ะในวัย สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยอดีตกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็อำลาลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะโดยจะไปรับงานเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมเก่าของเขาอย่างอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นกุนซือขัดตาทัพให้อาแจ็คมาแล้วนะจ๊ะในช่วงท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าแยกย้ายสลายโตกันไปแล้วก็ไปรับตำแหน่งผู้ช่วยผู้ช่วยทั่วหมดเลยกับผู้ช่วยเดวิดมอยผู้ช่วยอาร์เนอร์สล็อตล่าสุดกลับไปรับหน้าที่เฮดโค้ชของอาแจ็คสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ยินดีกับไฮติงก้าด้วยนะที่พิสูจน์ตัวเองจนอาแจ็คดึงกลับไปคุมทีมนะตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตเองก็ต้องไปดึงผู้ช่วยคนใหม่เพื่อเข้ามาอุดรูรั่วที่ไฮติงก้าทิ้งไว้และเขาก็เล็งไปที่เดิร์กเขาอดีตกองหน้าตำนานของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูสกายอิตาเลียโดยจาลูก้าดิมาซิโอนะเขารายงานว่าตอนนี้นะดีลของนาโปลีที่จะเซ็นสัญญาฟรีๆกับเควินเดบรอยน์เกอร์กระเทยเนี่ยก็เตรียมจะจบแล้วโดยวันจันทร์นี้จะตรวจร่างกายนะจ๊ะแล้วก็จะเปิดตัวกันภายในสัปดาห์ที่จะมาถึงนั่นเองนะโดยดิมาซิโอเนี่ยรายงานว่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมวัยสามสิบสามปีเนี่ยหมดสัญญากับซิตี้และก็จัดการเรื่องเอกสารที่จะย้ายออกจากซิตี้เรียบร้อยแล้วภายในวันนี้ก็คือวันอาทิตย์และวันพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะไปตรวจร่างกายกับนาโปลีนะจ๊ะแล้วก็เตรียมเปิดตัวทำโปรโมโปรโมทอะไรก็ว่ากันไปกับทีมดังแห่งเมืองเนเปิลเจ้าของสคูเดโตในฤดูกาลที่เพิ่งจบไปของอันโตนิโอคอนเต้นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งดีลที่แม่เปลี่ยนสีเสื้อแต่ยังรักสีฟ้าเหมือนเดิมสำหรับเควินเดบรอยน์แกใช่อ่ะไปต่อที่จานเปียโรกัสเปรินีนะจ๊ะเทรนเนอร์ผมสีดอกเหลาของอาตาลันตานะหลังจากใช้ชีวิตอยู่ที่แบกาโมมา เก้า ปีเต็มพาอาตาลันตาคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะก็ตัดสินใจอำลาตำแหน่งที่อาตาลันตามารับงานที่กรุงโรมกับโรม่าเรียบร้อยนะจ๊ะสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะโดยกุนซือวัยหกสิบสามปีเนี่ยนะก็บอกขอบคุณแฟนๆอาตาลันตาที่ดูแลความรู้สึกด้วยกันซึ่งกันและกันมาตลอดเนี่ยแล้วก็หนุนหลังเข้ามาตลอดเนี่ยนะมาถึงเวลาที่เขาต้องออกมาจาก comfort zone แล้วก็หาความท้าทายใหม่ที่โรม่านั่นเองนะจ๊ะโดยสัญญาเขาเนี่ยนะก็จะมีโบนัสเรื่องของพาโรม่าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วคว้าสกูเดโต้พ่วงเอาไปด้วยนะกับปี สองพัน ยี่สิบแปด นั่นเองนะจ๊ะอ้าวยินดีด้วยกาสเปรานี่นะที่ได้งานใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นส่วนโรม่าก็ได้เทรนเนอร์ฝีมือดีมาคุมทีมต่อจากคลาวดิโอราเนียรี่ที่มาขัดตาทัพแล้วก็อำลาทีมไปเรียบร้อยนะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่เตโอแอนองเดสนะจ๊ะแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของ เอ ซี มิลานนะล่าสุดเนี่ยนะสื่ออิตาลีไม่ว่าจะเป็นกาโชแมกาโตหรือสปอร์ตอิตาเลียรายงานตรงกันเลยว่าตอนนี้มิลานหมดความอดทนกับเตโอแล้วและพร้อมเฉดหัวออกจากสโมสรอยู่ดีจะมาโขกสับเรียกค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสามหมื่น ยูโรนะที่จะเซ็นกันใหม่เนี่ยมิลานบอกกูจ่ายไม่ไหวเพราะนั้นเนี่ยรีบๆไปเลยนะจะขายให้ไปอยู่กับทีมในซาอุดิโปรลีกนั่นเองนะจ๊ะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่กับมิลานแค่สี่ล้านยูโรจะขอขยับเป็นเจ็ดล้านยูโรจากประมาณ แปดหมื่น เนี่ยจะขอขยับขึ้นไปเป็นแสนสามในมิลานโอ้โหเกินเหตุฟอร์มก็ไม่ได้ดีเดย์ด้วยทำให้ตอนนี้อัลฮิลาลเนี่ยนะติดต่อมาอย่างมิลานและเตรียมจะซื้อตัวเขาเนี่ยนะด้วยค่าตัวเนี่ยอย่างต่ำก็คือประมาณสี่สิบล้านยูโรนะจ๊ะและจะให้ค่าเหนื่อยเนี่ยสิบแปดล้านยูโรต่อปีหรือจากที่ขอจะมิลานแสนสามแล้วมิลานไม่ให้เนี่ยอัลฮิลาลพร้อมจ่ายที่ สามแสนสี่หมื่น ยูโรต่อสัปดาห์นะจ๊ะก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วแบ็กวัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะจะไปอยู่ทีมไหนเพราะตอนนี้มิลานก็เฉดหัวส่งแล้วนั่นเองนะจ๊ะอ่ะปิดท้ายที่ลูกรักของเจนะจ๊ะอย่างเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบริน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 พองนะจ๊ะซึ่งกลายไปเป็นโอปป้าอยู่ที่ เอฟ ซี โซในเกาหลีใต้หรือว่าเคลีกในวัยสามสิบสองปีเนี่ยนะเจ้าตัวออกมาล่าสุดไปทำผมทรงใหม่ไปย่งไปยืดมาหน้าเนอใสไม่มีรอยย่นเลยน่าจะโบหนักเหมือนกันนะไปเกาหลีเนี่ยนะเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ จี คิว Korea นะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาไปร้านตัดผมและทำตัวเองออกมาให้มันดูดีเวลาถ่ายทอดสดออกไปเนี่ยคนจะได้เห็นเขาในแง่มุมดีๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยฤดูกาลนี้สิบหกนัดในลีก เอฟ ซี โซเนี่ยนะลินการ์ดเนี่ยยิงไปแล้วสี่ประตูนะจ๊ะก็ทำให้ เอฟ ซี โซเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดของ K ลีกลีกสูงสุดของเกาหลีใต้เขานะเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่าอย่าเยาเราลินเองก็อยากจะตัดผมสัปดาห์ละครั้งเพราะอะไรมันนิยมมากเลยนะกับทรงผมแบบนี้มันแบบโอปป้าโอปป้าชีวิตลินในเกาหลีนี่มันดีมากๆเลยนะแล้วก็ทำอะไรก็ได้อย่างที่ลินอยากทำลินมีความสุขเป็นอย่างมากอยู่ที่นี่ได้กินไก่ทอดได้กินไก่ทอดแมคโดนัลล์ปาป้าจอนอะไรก็กินกันไปลินมีความสุขที่กรุงโซลมากๆแล้วก็รู้สึกอยากจะดูดีดูสดใสให้มันไฉไลบ้องแบ้วเพราะว่ามันถ่ายทอดสดออกไปทั่วเกาหลีก็เลยอยากให้มันดูสดใสโยโยโยอ่านั่นคือเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบรินบรินบรินบินพ่องนั่นเองนะจ๊ะก็ขอให้โชคดีในอาชีพค้าแข้งที่เกาหลีก็แล้วเพราะดูมีความสุขมากเลยนะสำหรับเจสซี่ลินการ์ดนะจ๊ะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ ในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ๊ดำไว้ทุกแพลตฟอร์มหน้าๆตรงนี้นะจ๊ะอยากให้เราทุกคนเป็นกำลังใจให้ง่ายๆนะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันวันอาทิตย์แบบนี้วันหยุดพักผ่อนพวกแกขอให้มีความสุขมากๆชาร์จแบตให้เต็มที่วันนี้เลยกับคนที่แกรักและคนที่รักแกนะจ๊ะดูแลกันให้เต็มที่เต็มเหนียวกันแล้วกันนะในช่วงเวลาที่มีกันและกันอยู่แบบนี้ถือเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมมากๆนะส่วนพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ค่อยไปลุยชีวิตกันใหม่เอาพลังงานดีๆจากวันนี้ส่งเสริมเสริมสร้างแล้วก็ไปลุยสัปดาห์หน้ากันแบบยิ้มกว้างๆเลยนะอย่าให้รอดนะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ไปเว้ย